วันนี้เราจะมาดูดอกทุเรียนกันนะครับ นี่ นี่วันนี้เรามาชมสวน เฮ้ย นั่นใครเอ่ย น่าจะเป็นว่าชง เราขอไปดูหน่อยนะ ไปจะเดินไปดูกัน ไปเลย เขามาทำอะไรเอ่ย เฮ้ยเขานั่งทำอะไร เราต้องลองไปถามเจ๊ชงกันแล้ว ไปไปถามด้วยกันครับ มาถึงแล้ว เอ๊ะป้าชงทำอะไรครับ
กินกาแฟ
อ๋อ ครับ
อร่อย
อร่อยแล้วครับ
อืม
ขอลองหน่อยสิ
เอาปะมีโกโก้ด้วย
อยากกินด้วย โอเค เฮ้ย มีโกโก้ด้วย
อืม
โอเค
โกโก้นี่เด็กก็กินได้
เหรอ
กาแฟ
เอามาจากที่ไหนเอ่ย
เพื่อนก็ให้มา เอฟ ซี ก็ส่งมาให้อ่ะ อร่อยด้วยอันนี้เห็นไหมกาแฟ
อ๋อ
อันนี้ก็ถุงใหญ่เลย ส่งมาให้สองถุงเลย ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณนะคะที่เอากาแฟดีๆเพื่อสุขภาพมาให้นะคะ ให้เจ๊ชงนะคะ อันนี้ก็ เขามีสรรพคุณหลายอย่างเลยเนาะ แล้วเขาก็เอามาให้เป็นห่วงนะคะ ก็คือเขาก็จะมีหลายอย่างเนาะ
เขาจะ
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจ้า อันนี้ก็ส่งมาให้กินนะคะ เป็นกาแฟ อ่าเขาบอกว่าต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ก็เลยดีมากนะคะ ขอบคุณมากจ้าที่เป็นห่วงกันนะคะ มีสรรพคุณตั้ง ยี่สิบเก้า อย่างเลยในกาแฟหนึ่งซองนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า อันนี้ก็ มีโกโก้ด้วยนะคะ เห็นไหม เด็กก็กินได้
แล้วมา มากินกาแฟกลางป่าทุเรียนเลยเหรอ
อ้าว ก็ ก็ต้องกลางป่าทุเรียนไง ก็เราทำสวนไง อันนี้ก็เป็นทุเรียนกับยางเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็จะกินทุกเช้าเลยค่ะ อันนี้ก็กินกาแฟ แล้วก็
แล้วมี
กินโกโก้ตอนเย็นจ้ะมีโกโก้ด้วย
มีโกโก้ด้วยเหรอ
จ้า
อยากกินด้วย กินด้วย
มากินด้วยกันจ้ะ
น่ากินเนาะ
เรามาเติมน้ำกันเลยนะครับ
อันนี้ผงก็ผงโกโก้เขาละเอียดดีเนาะเอาเอาเลยน่ากินอ่ะ
ละเอียดมาก เราเติมน้ำกันเลย โอ้ หมดเลย
อืม
หกนิดหน่อย
ปรุงนิดหน่อย อร่อยปะ
อืม อร่อยมากครับ
<laughs> แล้วจะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไงแล้วก็กินได้ไม่เป็นไร
นี่มันโกโก้
อร่อยด้วย
มีให้เด็กกินด้วย
อืม พากินกาแฟ
มีขนม เอาให้กิน
กินหนมด้วยเลยน่ะ
จุ้ยเข้าไปด้วย
กินหนมด้วยเลยน่ะ
ใช่
อ๋อ
อืม ก็วาง เราก็กินขนมไปด้วยก็ด้วย อืม
ขนมกับโกโก้อันไหนอร่อยกว่ากัน
โกโก้
<laughs> เพราะว่าถ้าถ้าไม่บอกโกโก้แปลว่า อดกิน <laughs> มันก็ต้องมีแมงวันเองกันเนี่ยมันใกล้ดอกทุเรียน
อดกิน แมงวัน อยากรู้เรียนก็ยังหอมหวานจริงๆหอมมาก
เออ ดอกดอกทุเรียนหอมจริงเนาะ อืม อันเนี้ยแบบธรรมชาติมาหลบมุมมาหลบมุมตอนพักเพลมาช่วงพักเพล เราก็ให้มาตั้งสองถุงเลย
อืม
อุ้ยดีมาก นี่เราก็พักกลางวันหน่อย เนี่ยเราก็มาทำงานด้วยนางไต ไอ้ต้นทุเรียนด้วย พักเพล ให้ลองชิมโกโก้ อืมแค่นั้น เมื่อเข้ามาให้กำลังใจกันแล้วนะคะ ก็อย่าล
กืดไลค์
ม
กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเจ๊ชงด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย